วันนี้เจ้าหน้าที่กลุ่มงาน 2 จัดประชุมชี้แจงการจัดทำมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โดยมีนายศักดิ์สิทธิ์ สกุลลิคเลศสีมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดการประชุม โดยมีผู้เข้ารับการประชุมทั้งสิ้น 50 คน ณ โรงแรมซิตี้พาร์ค จังหวัดนครราชสีมา
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับประกันสังคมจังหวัดนครราชสีมา นำคณะผู้แทนสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย โดยมีนายตุเรงวีนเป็นหัวหน้าคณะ ได้เข้าเยี่ยมติดตามการบาดเจ็บของลูกจ้างสัญชาติเมียนมา1ราย ที่ประสบอุบัติเหตุบริเวณพื้นที่งานก่อสร้างสะพานยกระดับคู่ขนาน ณ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
นางปทุมวรรณ บุญอินทร์ ร่วมประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์เงื่อนไขรูปแบบและวิธีการคัดเลือกสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย ประจำปี 2564 จำนวน 1 ครั้ง ภารกิจการรับคำร้องประจำวัน พนักงานตรวจแรงงานให้คำปรึกษาข้อกฎหมายแรงงานแก่ลูกจ้างจำนวน 1 ราย และรับคำร้องคร.7 จำนวน 2 ราย ทั้งนี้จะได้ดำเนินการให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว